ไปกันต่อครับซุบซิบกับฮิปโปครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ฮิปโปแต้มบุญสูงครับเขาได้พูดคุยกับคู่จิ้นสุดฮอตครับน้องเจมีไนน์และน้องโฟร์ทครับงานนี้จะซุบซิบเรื่องอะไรกันเชิญชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้อยู่กับซุปซิกับฮิปโปนะคะ
ฉันทำบุญถึงจริงในช่วงนี้ ฉันอยู่คู่จิ้นแห่งศตวรรษของเราในตอนนี้นี่คือ
เจมีไนน์โฟร์ทค่ะสวัสดีครับ ดีใจด้วยนะครับตอนนี้เรียนสอบติดเข้าแล้วที่ไหนยังไง
อ๋อ ที่จุฬาครับนิตินิติศาสตร์
อุ้ยถ้าพี่มีปัญหาพี่ขอให้น้องมาว่าความได้หรือไม่
อ๋อได้เลยครับผม
มีคำถามที่คนสงสัยมีคนซุบซิบกับฮิปโปมาว่าทั้งสองคนนี้ชอบตีกันเวลาทำอะไรก็ตามไลฟ์สดหรืออะไรตามจริงไหม
หยอกหยอกเขาเรียกว่าหยอกหยอกครับ
ไม่รู้ หยอกหยอกกัน
ใช่ตามภาษาผู้ชาย
นี่อะไรที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจแล้วเราต้องรู้สึกว่าต้องเออต้องดุน้องละ
คือเจมีไนน์เนี่ยเขาชอบอ่าพูดพูดเยอะไปหน่อย ใช่ชอบพูดนอกเรื่องไปหน่อยอ่าถามเรื่องแมวตอบเรื่องหมามันน่าโมโห
มันน่าโมโห
ใช่
และเป็นประจำ
ใช่ก็อาจจะเป็นประจำ
จริงไหม
วันนี้อากาศดีนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ
อ่าใช่
อ่าเป็น feel นี้
นี่ไง
<laughs> มีอะไรอยากให้เขาปรับปรุงไหม
อ่าไม่เป็นไรน่ารักดีไม่เป็นไรน่ารักดี
นี่
อ้าวจีบไปเลย
โอเค ช็อต feel กว่าคือฉันไม่ยืนทำไมตรงนี้ <laughs> มีคนบอกว่ามีคนหนึ่ง ที่ชอบกินผักก่อนนอนใครครับ
นี่ชอบกินผักก่อนนอน
ผมกินผักก่อนนอนทุกวันแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
ผมอยาก healthy เหมือนน้องโฟร์ทบ้าง
ชอบกินมันโชสก่อนนอน
เอาละเอาละนี่ฉันยังถามไม่ถึงสามนาทีเลยนะเขาจะตีกระโชกันแล้ว
มันโชสผัก
มันโชสเนี่ยก็คือขนมครับขนมเขาเรียกว่าเป็นมันฝรั่ง
อ่า
มันฝรั่งเนี่ยคือทำมาจากผักเขาชอบกินก่อนนอนเลยผมก็
เรื่องจริงกันใครใคร
ผมผมชอบกินผักไม่ได้แต่ว่าไม่ชอบกินก่อนนอน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเวลาแบบเป๊ะกันก่อนนอนเลยขนาดนั้น
ใช่ใช่ ผมกินอย่างอื่นด้วยนะครับทุกคน อ่าแฟนคลับเนี่ยเขาเขาเห็นว่าผมชอบกินผักมากเลยครับ
ส่งมาแต่ผัก
ก็เป็นเมนูอื่นบ้างไม่ใช่ผักอย่างเดียวเนาะเป็นอะไรอย่างอื่นบ้าง
ใช่ครับ ครับผมต้องการโปรตีนครับกำลังโต
เนาะ
ต้องการโปรตีน
ตอนเนี้ยเราแบบโอ้โหเรียกว่าฮอตมากแฟนคลับก็ชอบส่งของมาเยอะสำหรับคู่ของเราแปลกสุดที่เราได้
เวลาที่ไปบิณฑบาตนี่เอ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้
เดี๋ยว
มันไม่ได้มาตอนไหน
เราไปบวชเรียนตอนไหนเจมีไนน์
ตอนที่ผมอ่าตักบาตรตัก
ตักบาตรตักบาตร
ตักบาตรอ่าใช่ก็มันก็ต้องมีของแบบไปให้ใช่ไหมครับ
อืมอืม
แฟนคลับส่งของอันนั้นอะมาให้ผมเขาคงคิดว่า
ส่งสังฆทานเหรอ
เขาคงคิดว่าผมเป็นพระหรือเปล่า
ก็อนุโมทนาบุญกับคนที่ส่งมาให้ด้วยนะครับ
ครับอนุโมทนาครับ
อ่ะของเราครับ
แปลกๆอาจจะไม่มีมากครับเพราะว่าแฟนคลับผมน่ารักเพราะว่าแฟนคลับผมน่ารัก
นี่
คุณกำลังบอกว่าคนที่ส่งสังฆทานไม่ให้ผมไม่น่ารักเหรอ
มัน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  แล้วไป
ค่ะวันนี้ ขอบคุณน้องๆทั้งสองมากนะครับที่เป็นอาโฟนนะครับ
พี่ก็ไปดักเขานะสองคนเนี้ย
แหมตอนมาถ่ายอ่าเรียกว่าเดอะวอร์ซองใช่ไหม
พี่จะบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่พี่รู้สึกว่า เราน่าจะเดินผ่านแล้วไม่น่ายืนข้างเขา
ทำไมอ่ะ
ถึงศอก
น้องก็หุ่นดี
เออ
เดี๋ยวรอดู Workpoint เดี๋ยวมีคู่จิ้นเหมือนกัน
จริงเหรอใครอ่ะ
ใช่ อุ่นกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
เลิศ
อืมเป็นไงอ่ะ
พี่คนหนึ่งจะโหวต